สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นคลิปวิดีโอวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ของชั้นป.3 MEP เป็นสัปดาห์แรกเลยที่เราเจอกันนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ teacher ก็จะพามาทำใบงานที่ teacher แปะไว้ใน Google Drive หรือว่าผู้ปกครองบางท่านก็คือมาเอาเอกสารการเรียนออนไลน์อยู่ที่โรงเรียนแล้ว วิชาวิทยาการคำนวณมี 3 ใบงานด้วยกัน เดี๋ยว teacher จะพาทำทีละใบงาน เป็นใบงานง่ายๆนะคะ เป็นใบงานเตรียมความพร้อมก่อนนะคะเรามาดูเลย ใบงานแรก teacher จะให้เด็กๆเนี่ยเขียนเลข 1 2 3 4 5 6 เป็นการลำดับเหตุการณ์ในงานวันเกิด การฉลองวันเกิด การเป่าเค้กนั่นเองเรามาดูกันว่าลำดับที่ 1 2 3 4 5 6 ในการเป่าเค้กเนี่ยต้องเรียงลำดับยังไงบ้าง อันนี้เป็นลำดับที่ teacher ให้มา เห็นไหมวงกลมสีเทาๆ จะให้เด็กๆเขียนเลข 1 ถึงเลข 6 ลงไป เป็นการเป่าเค้กนะคะ อันดับที่ 1 คือทำอะไรก่อนเด็กๆ อันดับที่ 1 เห็นไหม เปิดกล่อง เป่าเทียน ปักเทียน นำเทียนออกจุดเทียน แล้วก็ตัดเค้กรับประทาน อันไหนเป็นอันดับที่ 1 คะ เด็กๆต้องทำอะไรก่อนเอ่ย ถูกต้อง ต้องเปิดกล่องเค้กก่อนนะ เปิดกล่องเค้กเสร็จแล้ว นำเทียนออกมา ใครได้แบบ teacher บ้าง เสร็จแล้วก่อนจะเป่าเราต้องทำอะไร เราต้องนำเทียนไปปักที่เค้กก่อน ปักที่เค้กเสร็จแล้วเราต้องทำอะไรคะ จุดเทียน จุดเทียนเสร็จแล้วถึงขั้นตอนสำคัญที่เด็กๆชอบแล้วก็คือการเป่าเค้ก เป่าเค้กเสร็จแล้วเราทำอะไร เราตัดเค้กเพื่อรับประทาน แค่นี้เอง เป็นใบงานง่ายๆ ใครทำลำดับได้เหมือน teacher บ้าง เก่งมากเลยเสร็จแล้วใบงานแรกง่ายมากเลยใช่ไหมคะมาเรามาดูใบงานที่2 teacher สอนไปในปีที่แล้วตอนที่เราอยู่ป.2 teacher ให้เด็กๆเขียนการทำไข่เจียว จะจำได้ไหมนะ อันนี้เป็นการทบทวนนะคะ teacher จะให้กขคงจฉมา เป็นการเรียงลำดับเหมือนกัน แต่ลำดับนี้ teacher มั่วมา ไม่รู้แหละกขคงจฉตัวอักษรไหนจะขึ้นก่อนเรามาวิเคราะห์พร้อมๆกันเด็กๆ เปลี่ยนสีหน่อยกอไก่ตั้งกระทะบนเตา ขอไข่ตอกไข่ใส่ชาม คอควายใส่น้ำมันลงกระทะ งองู ใส่เครื่องปรุง จอจานตีไข่ ชอชิงเทไข่ลงกระทะ เรามาดู อันไหนเป็นอันดับแรก อันดับแรกคืออะไรลูก อันดับแรกคือตอกไข่ใส่ชามก่อนใช่ไหม อันดับที่สองทำอะไรคะ จะทำไข่เจียวเราต้องทำอะไร เราต้องตีไข่ก่อน ตีไข่เสร็จแล้วทำอะไรลูก ใส่เครื่องปรุงไม่งั้นไข่เราจะจืดนะ เสร็จแล้วก่อนจะนำไปทอดเราต้องอะไร นี่เลยกอไก่เราต้องตั้งกระทะก่อน พอกระทะร้อนแล้วให้ใส่อะไรลงไป ใส่น้ำมันลงไป เสร็จแล้วค่อยเทใส่กระทะ ใครได้ลำดับแบบนี้บ้างเอ่ย เราได้ลำดับแบบนี้แล้ว เราจะทำยังไง มีที่เขียนไหม teacher ได้ให้ที่เขียนไว้ไหม ให้ที่เขียนไว้เหมือนเดิม เรามาดู ตรงนี้ อุ้ย teacher เฉลยให้ตั้ง2อันแน่ ใช่เฉลยไหม ไม่ใช่ teacher หลอกอีกแล้ว teacher หลอกอีกแล้ว กอไก่ใช่อันดับแรกไหมเด็กๆ ไม่ใช่ใช่ไหม ให้แก้ออกเลยนะ ให้กากบาทออกเลยนะคะ เอาสีแดงกากบาทออกเลย อันดับแรกที่เราเรียงกันคืออะไรคะ คือขอไข่ใช่ไหม ขอไข่ อันดับที่2คืออะไรลูก อันดับที่2คือจอจาน อันดับที่3ล่ะคะ งองู อันดับที่4ล่ะ กอไก่ กอไก่ถึงมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อันดับที่5คือ คอควาย และอันดับที่6คือ ชอชิงถูกต้องแล้ว ใครได้แบบนี้บ้างคะ เก่งมากๆเลย เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งใบงาน เรามาดูใบงานสุดท้ายกันค่ะ ใบงานสุดท้ายเป็นการเรียงลำดับอีกแล้วง่ายอีกแล้ว เป็นการเรียงลำดับ การทำวุ้น ให้เขียนเลข 1 2 3 4 5 6 เหมือนเดิม เราจะมาดูกัน เราจะได้รู้ว่าวิธีทำวุ้นทำยังไงบ้าง teacher ให้มา 6 ขั้นตอนเหมือนเดิม ให้เด็กๆเขียนเลข 1 ถึงเลข 6 เปลี่ยนสีหน่อย เด็กๆอ่านแล้ว อันไหนเป็นอันดับแรกคะ เตรียมส่วนผสมใช่ไหม ก่อนทำอะไรเราต้องเตรียมก่อนใช่ไหมคะ อันดับที่2 นำส่วนผสมที่เราเตรียมเนี่ย ผสมให้เข้ากัน อันดับที่ 3 ทำอะไรลูก เทใส่แม่พิมพ์ใช่ไหมคะ อันดับที่ 4 ตั้งไว้เลย รอเลย ให้วุ้นเซตตัวให้เป็นวุ้น อันดับที่ 5 พอวุ้นแข็งตัวแล้ว นำออกมาจากแม่พิมพ์ และอันดับสุดท้ายจัดจานพร้อมรับประทาน ใครได้แบบนี้บ้างเอ่ย เก่งมากๆเลย อันนี้ก็เป็น 3 ใบงานนะคะ ที่ teacher ให้ทำเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเทอมนะ เป็นใบงานง่ายๆ หวังว่าเด็กๆจะทำได้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆดูแลตัวเองด้วยนะ ล้างมือบ่อยๆ ใส่แมสด้วยนะคะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ